งุ่มหอยเนาะครับงุ่มหอยขม เอ้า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 ปลาครับโอ้ งุ่มแหมันครับในหอดปลาขาวใช่ครับ
บ่นี่มือเก่าพี่น้อง
หอยขมครับ สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้อิสานเลาะทุ่งอ้ายเชียงทิศ มาอีกแล้วครับมื้อนี้สิพามาพอมีพี่น้องมางุ่มหอยนะครับเนาะ งุ่มหอยจะไปสายนี่แหละครับนี่ กลับมาพอกันคำๆแหน่จักหน่อย ออกมาคำๆนะครับพาได้กินกับต้มบักฮุงตำบักฮุงนะครับเนาะ ต้มกินกับตำบักฮุงเอาพี่น้อง นี่ครับติดตามเบื้องครับสีมีบ่ครับหอย พามางุ่มหอยครับ ไปน้ำสายนี่แหละครับ งุ่มหอยหอยขมนะครับเนาะ อิสานบ้านเฮาเอิ้นบักหอยจูบครับสุดที่รักแล้วท่าน ไปนี่นะครับไปตามนี้นะครับ ตามสายหอยนี่นะครับเนาะ นี่ผ้ามางุ่มหอยไปต้มกินก็ตามหุ้งครับนี่ครับ มีแน่ครับ หน่วยได้ใหญ่ดีอยู่ คุณนะครับเดือนมืดๆเพิ่นว่ามันมันจังเต็มดีเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องติดตามเบิ่งครับสิได้พ่อไป กินกับตำบักหุ่งมาครับ ต้มแซ่บๆออมแซ่บๆนะครับเนาะ ใส่ผักหอมผักชี หากินแบบชีวิตอิสานบ้านเฮาครับแบบนี้แหละครับ นี่ครับ พอได้อยู่พี่น้อง ไปน้ำตามสายหัวนี่แหละครับ มีหอดในหมกยาง อยู่น้ำขอนใหม่ตะเกา ขอนใหม่ โอ้ยหอยกล้วย
มันออกเบิดแล้วบ่ปลา
ปลาบ่ออกนอก
ตายเบิดแล้วติ
ตายหมดแล้ว
หอยเต่งมัน
ได้หอดปลาได้พี่น้อง มันธรรมดาครับ งุ้มไปได้หอดปลา ปลาไทยไงปลาขาว
มือ มือกาวครับ
หาเสียบเอาน้ำฟัง ตายไปแล้วครับปลากันเลย เสียบน้ำฟังตาย หน่อเนาะ อ่างตื่นพุ่นเนาะสายนี่ ลงขึ้นเลิกๆอยู่ อุ้ยปลาปลาปลาอุ้ยตายตายตายหยุดหยุดหยุด โอ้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 ปลาครับโอ้ งุ่มแหมานครับในหอดปลาขาวใช่ครับ
แม่บ่นี่มือกาวพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วนี่ได้ปิ้งปลาพร้อมครับ
โอ้ มันต้องใส่แหดอกฮารุ่น
ไปหาไปสิครับตัวใดมันอยู่กับอยู่นะครับเนาะตัวบ่อยู่กับปล่อยไป ฟังมันเพื่อไปครับ งุมปลางุมหอย หากินน้ำตามนี่นะครับคนอีสานบ้านเฮา แต่ยังมีพ่อได้อยากได้กินอยู่นะครับพี่น้อง หมกหอยก็เลย ปลาก็ดีนะครับ นี่แหละครับ ยังบ่ท่านได้ พ่อได้อึดปานใดเนาะครับเนาะ คิดอยาก กับมางุ้มเอาครับไปต้ม ไปอ้อม นะครับ นะครับ พอได้อยู่ครับ มาคำคำแต่เพาะได้เอาไปต้มอยู่ครับ นี่ครับตำบักหุ่ง งัวข้วยลุงหลินมุนเบิดครับ อืม โอ้นี่เป็น
เนี่ยหน่วยหนึงก็ได้
อ่าเสียก็บ่เห็นเด้ ได้แง่อยู่ครับ หุ้ม ข้าวเดียวเนาะพี่น้อง มาไก่นี่ก็ได้อยากได้กินด้วยครับ หอยขมครับ หอยหอยหอยชิลิ เอาพี่น้องนี่
อ๋อ ทั้งปลาทั้งบักหอยพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้ แล้วแรงอยู่ตัวนี้
ก็ได้กินนะครับหอยเชอรี่ก็มีครับผม
โอ้ ได้การได้การ หางมบักหอยดอกมื้อรุ่น
หมูหอยกินกับตำบักหุ่ง นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้มา งุ้มหอยเนาะครับงุ้มหอยขม พอได้ต้มได้ออมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อิสานเลาะทุ่งไอ้ทั้งทิศก็ขอฝากพ่อพี่พี่น้องนำนี้ด้วยครับเด้อ งุ้มหอย เมื่อกินกับตำบักหุ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ